พระเยซูได้เสด็จมาและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพระองค์ได้กำจัดความบาปของมนุษย์และถูกฝังไว้3 วันและพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์มีชัยชนะเหนือบาปเหนือความตายและเช้าวันนี้ผมอยากจะหยิบยกพระวจนะของพระเจ้าตอนหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งในพระคัมภีร์ใหม่ เพื่อจะหนุนใจเราให้รู้ว่าพระเยซูคริสต์ยังทรงเป็นอยู่และพระองค์ยังทรงมีชัยชนะชัยชนะของพระองค์ยังเป็นชัยชนะในปัจจุบันนี้มาระโกบทที่4ข้อ35ถึง41ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ขอบพระคุณพระองค์ที่เหตุการณ์นี้เป็นสิ่งที่ตอกย้ำเป็นประสบการณ์หนึ่งของสาวกของพระองค์ที่ได้สัมผัสความจริง ว่าบุคคลที่อยู่กับเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่พระองค์คือพระเจ้าพระองค์มีชัยเหนือธรรมชาติพระองค์ทรงควบคุมเหนือธรรมชาติ ขอพระวิญญาณทรงนำเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
เหตุการณ์ครั้งนี้ตอกย้ำว่าแม้ว่าพระเยซูอยู่กับเขาในเรือพระเยซูบอกกับพวกเขาเราข้ามไปฟากข้างโน้น และพระเยซูประทับในเรือไปกับพวกเขาแต่พายุก็ยังเกิดขึ้นท่ามกลางพวกเขาได้วันนี้เราก็เจอภัยแห่งโรคระบาดนะครับ เราอยู่ในสภาพเรือสาวก น้ำซัดเข้าเรือขึ้นซัดน้ำเข้าเรือจนเรือจะเต็มอยู่แล้ววิทน้ำหรือทำทุกอย่างเราทำไม่ไหว ทุกวันนี้หมอพยาบาลอย่างที่เราพบนะครับหลายที่บอกว่าเขามีการแพทย์ที่ดีมาก แต่ว่าเขาหมอหรือ การแพทย์ที่ดีก็ไม่สามารถรับมือกับโรคระบาดที่เกิดขึ้นนี้ได้ มนุษย์ไม่อาจตอบว่าหลายครั้งเราไม่สามารถรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นมรสุมชีวิตที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามันท่วมท้นเกินกำลังของเรานะโลกนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้นะผมอยากจะสรุปสาเหตุ4อย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะโดยเฉพาะสถานการณ์ทุกวันนี้ที่เราเผชิญโรคระบาดคนอาจจะถามว่าโรคระบาดนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร มนุษย์ได้ทำบาปและเราตกในคำแช่งสาปและธรรมชาติตกลงในบาปทุกอย่างเสื่อมลงจากสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเราเสื่อมจากพระสิริเสื่อมจากพระฉายของพระเจ้าและธรรมชาติก็เสื่อมทรามลงไปเพราะฉะนั้นเราเจอโรคภัยไข้เจ็บเจอปัญหาต่างๆเรายังเจอกับภัยเหล่านี้ต่อไปครับแม้ว่าโควิด -19 ผ่านไปมันก็ไม่ได้แปลว่ามันหมดสิ่งนี้เพราะว่านี่คือสภาพที่ตกลงในบาปธรรมชาติและเราทั้งหลายนะครับที่เชื่อในพระเจ้าเราคร่ำครวญอยู่การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเมื่อพระเยซูเสด็จมา แต่เมื่อยังไม่ถึงเวลานั้นนี่คือสภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นเรายังต้องเผชิญกับภายใต้ผลของบาปของมนุษย์ที่ได้ทำ สิ่งที่สองสาเหตุที่สองก็คือจากตัวเราเองบางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเรานะครับมันมีสาเหตุมาจากตัวเราเพราะอะไรครับความประมาทหรือความไม่รู้ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของ บาป <coughs> ภายใต้เชื้อโรคต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราไม่เอาใจใส่ในการปกป้องตัวเราไม่เรียนรู้ไม่เข้าใจแล้วก็ประมาทในการเผชิญคิดว่าเราเนี่ยแข็งแรงเราดีทุกอย่างเราไม่มีปัญหาแล้วเราไม่ปกป้องตัวเราไม่ป้องกัน เราก็อาจจะรับผลจากสิ่งที่เราทำเอง สาเหตุที่สาม มาจากมารนะครับเรารู้ว่าพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่ามารเป็นศัตรูของพระเจ้าเป็นศัตรูของเราด้วยมันคอยขัดขวางเรามันคอยโจมตีเรานะครับเพราะฉะนั้นใน1เปโตรบทที่5ข้อที่8นะบอกว่าจงควบคุมตัวระวังระวังให้ดีศัตรูของพวกท่านคือมารดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะอนุญาต เช่นกรณีของโยบพระเจ้าอนุญาตให้มารแตะต้องโยบในเรื่องของสิ่งของทุกอย่างแต่ห้ามแตะต้องชีวิตของโยบ บางครั้งเราอาจจะไม่รู้เหมือนโยบมีคำถามว่าทำไมพระองค์ผมไม่ได้ทำอะไรผิดทำไม คือจะสารภาพจนหมดรู้จะไม่มีอะไรสำรวจแล้วไม่มีอะไรไม่รู้ว่าทำไม และเราก็ไม่สามารถที่จะคั้นเอาว่าพระเจ้าต้องตอบผมว่าทำไมพระองค์ให้สิ่งนี้เกิดขึ้น แต่เป็นการอนุญาตของพระเจ้าเราต้องรับรู้ที่จะยอมรับสิทธิ์ขาดอำนาจของพระองค์พระคัมภีร์ตอนนี้ย้ำชัดยอห์นบทที่5ก็บอกชัดมารไม่สามารถทำอะไรเราได้เกินกว่าที่พระเจ้าอนุญาตให้ทำสิ่งที่สองที่มาจากพระเจ้าก็คือการตีสอน เมื่อเราทำบาปการตีสอนมาถึงเหมือนพระคัมภีร์ที่เราอ่านในองค์กษัตริย์นั้นนะครับหรือหลายตอนนั้นที่เราพบเมื่อเราทำบาปพระเจ้าอนุญาตนะครับให้การตีสอนของพระเจ้าเกิดขึ้นเพื่อเตือนสติคนของพระเจ้าให้สำนึกพระเจ้า ตีสอนคนที่พระองค์ทรงรักในฮีบรูบทที่12ข้อ6เรามีพระเจ้าพระบิดาเป็นพ่อของเรานะครับขนาดเราที่เป็นพ่อเนี่ยเราก็ยังตีลูกใช่ไหมเพราะเราห่วงใยลูกเราต้องการถ้าเขาทำผิดเราตีสอนนะถ้าเป็นพ่อที่ดีพระเจ้าเป็นพระบิดาที่เลิศดีกว่าเราแน่นอนนะครับมันทั้งสี่สาเหตุเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารับรู้ว่าสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับไม่ว่าเราจะเข้าใจไม่เข้าใจแต่มันมาจากสี่สาเหตุนี้ ธรรมชาติมันแปรเปลี่ยนไปเพราะว่าเราตกอยู่ในสภาพธรรมชาติที่ตกในบาปมันเสื่อมไปความหวังเดียวก็คืออะไรครับเรารอคอยการรื้อฟื้นหรือการ ปรับเปลี่ยนโลกนี้ขึ้นใหม่โดยการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ตามพระสัญญาของพระองค์เมื่อพระองค์เสด็จมาพระองค์จะนำ สันติสุขและการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินโลกนี้นะครับ บทเรียนที่สองจากเหตุการณ์พายุในทะเลกาลิลีนี้ เราเรียนรู้ว่าหลายครั้งการตอบสนองของเรานะครับต่อปัญหาที่เกิดขึ้นต่อพายุที่เกิดขึ้นเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกสาวกเราตอบสนองอย่างไรต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฐานะที่เราเป็นสาวกของพระเยซูเป็นคนที่เชื่อในพระเยซูนั่นสำคัญ สิ่งแรกเลยที่เรามองเห็นการตอบสนองของพวกสาวกพวกสาวกสงสัย ในความรักความห่วงใยของพระเจ้าอย่างที่บอกเพลงที่บอกพระองค์ทรงเป็นห่วงข้าหรือไม่นะครับเพราะพวกสาวกมาหาบอกพระอาจารย์พระอาจารย์พวกไม่ห่วงหรือ พระเยซูนอนหลับท้ายเรือ นอนเฉยเลย ทุกวันนี้เราจะรู้สึกพระเจ้า หลับไปหรือเปล่าเนี่ย เรากำลังเจอปัญหาหนักทำไมพระเจ้าเฉยพระเจ้าเงียบ พระองค์เป็นห่วงเราไหมไหนบอกว่าพระองค์เป็นพระบิดาที่ดีพระองค์เป็นพระเจ้าที่ดีเลิศประเสริฐ แต่เรากำลังลำบากพระองค์เป็นห่วงไหมพระองค์รู้ไหมเนี่ย พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงห่วงใยท่านแน่นอน เราตอบสนองอย่างไรครับสิ่งที่สองที่เราเห็นในการตอบสนองของสาวก ก็คือสาวกก็สงสัยในความดีเลิศ ของพระเจ้า บอกอาจารย์อาจารย์ น้ำจะเต็มเรือแล้วเรากำลังจะจมลงแล้วชีวิตของเรากำลังจะจมลงแล้ววันนี้แย่แล้ว ทำไมพระเจ้าปล่อยให้เราอยู่ในสภาพแย่ขนาดนี้ สงสัยไหมครับในความดีเลิศประเสริฐของพระเจ้า สดุดีบทที่100ข้อ5บอกกับเราอย่างนี้ว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจพระเจ้ายังสัตย์ซื่อ สิ่งที่3ที่เราเห็นการตอบสนองของสาวกก็คือสงสัยในพระวจนะของพระองค์วันนี้เราจะมีคำถามว่าพระวจนะนี้พูดจริงหรือเปล่า เพราะว่าพระเยซูบอกว่าให้เราข้ามไปฟากโน้น แต่เมื่ออยู่ในเรือแล้วลมพายุเกิดขึ้นพวกสาวกกำลังคิดว่าพระเยซูเนี่ยบอกเราจะข้ามไปฟากนู้นเราจะข้ามไปได้ไหมเนี่ย เราสงสัยไหม พระเจ้าพูดพระเจ้าตรัสหลายอย่างแต่สภาพที่เราเผชิญมันไม่ใช่มันแย่ มันหนักเกินกำลัง พระองค์พูดแต่สถานการณ์ของเราคือเราไม่ไหวแล้ว รับมือไม่ไหวแล้ว เราจะมีความหวังอะไรกับฟากข้างโน้น เพราะว่าตอนนี้น้ำจนจะเต็มเรือแล้ว พระคัมภีร์รับการดลใจพระคัมภีร์เป็นพระวจนะของพระเจ้าแน่นอนไม่ใช่ถ้อยคำของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นเราสงสัยไหมวันนี้เมื่ออ่านพระวจนะของพระเจ้าในมัทธิว24ข้อ35บอกชัดเจนนะครับพระเยซูตรัสว่าฟ้าและดินจะล่วงไปแต่บรรดาถ้อยคำของเราจะไม่สูญหายไปเลย นี่เป็นสิ่งที่พระเยซูตรัสกับสิ่งที่พระองค์ตรัสว่าถ้อยคำของพระองค์จะไม่สูญหาย ถ้าเรื่องนี้ไม่จริงพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าพระองค์เป็นคนโกหกหลอกลวงที่น่ากลัวมาก เพราะพูดให้คนวางใจในถ้อยคำของพระองค์แต่ถ้อยคำพระองค์เชื่อถือไม่ได้พระองค์บอกว่าเราจะข้ามไปฟากโน้นแต่ถ้าสาวกเริ่มจมอยู่ในทะเลนั้น พระองค์ก็ไม่ใช่พระเจ้าพระองค์ก็ไม่ใช่เป็นความจริง ในอิสยาห์บทที่55ข้อ11อิสยาห์ก็ย้ำชัดพระเจ้าตรัสว่าคำของเราซึ่งออกจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่าๆแต่จะสำเร็จผลซึ่งเรามุ่งหมายไว้และให้สิ่งซึ่งเราใช้ไปทำนั้นจำเริญขึ้นฉันนั้น ถ้อยคำของพระเจ้าจะไม่สูญเปล่าจนกว่าจะสำเร็จตามที่พระเจ้า ได้ มุ่งหมายไว้พี่น้องครับ คำตรัสของพระเยซูบอกเราจะไปฟากข้างโน้น มันไม่ได้พูดแล้วก็เป็นลมปากที่หายไปแต่เราจะไปถึงฟากข้างโน้นแน่นอนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะไปถึงฟากข้างโน้นตามที่พระองค์มุ่งหมายไว้ ขอให้เรา มั่นใจในพระวจนะของพระเจ้าครับอย่าสงสัย ความรักความห่วงใยของพระเจ้าอย่าสงสัย ความเลิศประเสริฐของพระเจ้าที่มีต่อเราอย่าสงสัยพระวจนะของพระเจ้า สิ่งที่3ที่เราเรียนรู้จากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือพระเยซูช่วยเรารับมือจากพายุอย่างไร นี่คือสิ่งที่สำคัญมากที่อยากจะให้เราเรียนรู้นะครับเราจะรับมือกับโควิด -19 นี้อย่างไร เราจะรับมือกับสภาพที่เราตกงานหรือสถานการณ์ในสังคมที่เปลี่ยนไปในที่ทำงานที่เปลี่ยนไปในสภาพต่างๆที่เปลี่ยนไปวันนี้อาจจะมีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปเกินกว่าที่เราคาดคิดได้หรือรับมือได้เตรียมพร้อมได้นะครับแต่เมื่อเรามีพระเยซู อยู่กับเราอยู่ในเรือชีวิตของเราพระเยซูช่วยเรารับมือกับสิ่งเหล่านี้อย่างไรนะครับอย่างแรก โดยการอธิษฐานพวกสาวก ต่อกรหรือต่อสู้กับสถานการณ์ไม่ไหวแล้วพวกเขารีบมาปลุกพระองค์ปลุกพระองค์ แม้ว่าสิ่งที่พระองค์ที่เขาพูดออกมาอาจจะเป็นคำพูดที่แสดงความสงสัยแต่อย่างน้อยเขาวิ่งมาหาพระเยซูกับเดวิดเขาอยู่ลูกเรือเขามุ่งมาหาพระเยซู หันกลับมาหาพระเยซูแทนที่จะสารวนกับน้ำหรือการจัดการในการที่เขาจะพยายามช่วยตัวเองเขากลับมาหาพระเยซู นี่คือสิ่งที่สำคัญมากมีเพลงบทหนึ่งบอกว่ายามมีทุกข์มักเรียกหาพระเจ้า ดีครับ แม้ว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นคือมาหาพระเจ้าตอนที่มีปัญหาแต่ถ้ามีปัญหาแล้วมาหาพระเจ้าก็ยังดีกว่ามีปัญหาแล้วก็ยังไม่ยอมมาหาพระเจ้า แล้วตายไปกับปัญหานั้นหรือ หลงหายไปกับปัญหานั้นน่าเสียดายนะครับถ้าเราให้ปัญหาท่วมทับจมเราจนกระทั่งเราสงสัยพระเจ้าหรือท่วมมิดพระเจ้าพูดง่ายๆสิ่งที่เกิดขึ้นใหญ่กว่าพระเจ้าที่เราเชื่อ เราจมไปกับปัญหานั้นนั่นคือสิ่งที่อันตรายมาก แต่ถ้าปัญหาเกิดขึ้นแล้วนำเรามาหาพระเจ้าให้เรามาอธิษฐานกับพระเจ้าเข้าหาพระเจ้านั่นคือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นกับลูกของพระเจ้า เพราะเรารู้ว่าเราทำอะไรไม่ได้ เราช่วยตัวเองไม่ได้ และนี่คือสิ่งที่เราเตือนใจว่าสถานการณ์ในโลกนี้ทุกวันนี้สอนเราว่ามนุษย์ เก่งขนาดไหน มนุษย์ก็ยังมีความจำกัดเพราะฉะนั้นถ้าเรารับมือไม่ได้ เราควรหาใครก็ต้องหาคนที่เก่งกว่าเราที่สามารถรับมือได้จัดการกับปัญหานั้นได้อย่าพยายามทำนองว่าเราอยากต่อสู้ต่อไปแต่ทางเดียวพระเจ้าเป็นคำตอบสำหรับทุกเหตุการณ์เพราะฉะนั้นอยากให้เราเข้ามาวิงวอนต่อพระเจ้าด้วยคำอธิษฐานทุกสถานการณ์ทุกโอกาสทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราทูลต่อพระเจ้าได้สดุดีบทที่57เป็นคำอธิษฐานของ ดาวิดตอนหนีซาอูลไปอยู่ในถ้ำ นะข้อที่1บอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระกรุณาข้าพระองค์ขอทรงพระกรุณาข้าพระองค์เพราะจิตใจของข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์เวลานี้เราคงต้องทูลขอพระกรุณาของพระเจ้าจริงๆใช่ไหมเราต้องการลี้ภัยในพระเจ้าเราเข้ามาลี้ภัยในพระองค์ขอกรุณาข้าพระองค์ลี้ภัยใต้ร่มปีกของพระองค์จนกว่าภัยอันตรายจะผ่านพ้นไปนะคิดถึงแม่ไก่คิดถึงอะไรนะลูกมันพอมีภัยมันเข้าไปซุกอยู่ใต้ปีกใช่ไหมวันนี้เราคงต้องอย่างนี้ถ้าเราเป็นลูกไก่นะพระเจ้าเป็นแม่ไก่ เราต้องวิ่งซุกเข้าไปในพระเจ้านั้นทางเดียวที่อยากจะหนุนใจเราก็คือเราต้องวิงวอนต่อพระเจ้าอธิษฐานต่อพระองค์นะครับ พระเยซูพร้อมจะช่วยคือสถานการณ์อาจจะไม่เปลี่ยนไปเมื่อเราอธิษฐาน สิ่งที่ทดลองมากในการอธิษฐานก็คือก็เลยอธิษฐานแต่ดูเหมือนว่าคำตอบไม่มี เมื่อเราอธิษฐานแต่สถานการณ์ยังรุนแรงขึ้น ทำให้เราสงสัยว่า คำอธิษฐานของเราหรือพระเจ้าฟังไหมพระเยซูพร้อมจะช่วย เรา แต่บางครั้งสถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนแต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการเปลี่ยนเราอย่างแรกคืออะไรครับเปลี่ยนความคิดจิตใจของเราในสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ ข้างนอกโรคระบาดอาจจะยังไม่ดีขึ้นเลย แต่ถ้าข้างนอกก็ไม่ดีข้างในเราก็วุ่นวายไม่สงบ มันเป็นอะไรครับมันเป็นสถานการณ์ที่แย่มากข้างนอกก็แย่ข้างในก็แย่พระฟิลิปปีบทที่4ข้อ6ข้อ7ย้ำอย่างนี้อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดเลยจงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านทูลขอทุกสิ่ง ย้ำนะครับทุกสิ่ง โดยการอธิษฐานการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ นะครับอธิษฐาน วิงวอนแต่อย่าลืมขอบพระคุณด้วยแม้ว่าสถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนนะครับขอบคุณพระเจ้าความช่วยเหลือของเรามาจากพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าคำตอบมาจากพระเจ้าพระเยซูทรงชนะความตาย เรามีความหวังไหม ขอบคุณพระเจ้าข้อ7แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์นี่คือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในความสงบแม้ว่า ไวรัสโควิด -19 ยังไม่สงบยังแพร่ระบาดรุนแรงแต่เมื่อเราอยู่ในการอธิษฐานจิตใจของความคิดของเราจะสงบไม่หวั่นไหว เราจะเผชิญกับพายุนี้ได้อย่างสงบนี่คือสิ่งที่ ผมอยากจะหนุนใจนะครับโดยการอธิษฐานอย่างแรกพระเยซูสอนให้เราอธิษฐานพระองค์เป็นตัวอย่างในการอธิษฐานในหลายๆตอนนะครับ สิ่งที่สอง โดยความเชื่อ พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าทำไมพวกเจ้ากลัววันนี้เรากลัวไหม พระเยซูเคยพูดกับสาวกบ่อยๆความเชื่อของพวกเจ้าอยู่ที่ไหนทำไมมีความเชื่อน้อย ไม่มีความเชื่อหรือ กับสถานการณ์เหล่านี้ ความเชื่อของเราวันนี้เป็นยังไงครับในพระเจ้า พระเยซูเนี่ย สำแดงความเชื่อให้เห็นไหมพระเยซูนอนหลับสบายบางคนมีที่นอนสบายมากเลยนุ่มนิ่มดีมากแต่หลับไม่สนิทบางทีหลายตอนย้ำให้เราว่าให้เราอย่ากลัวอย่าวิตกเมื่อเราไม่กลัวไม่วิตกเราหลับได้ พี่น้องครับ หลายอย่างที่แสดงให้เห็นโดยความเชื่อบางคนผ่านพ้นอันตราย ในฮีบรูบทที่11แต่บางคนก็รับอันตรายเพราะฉะนั้นเมื่อผมพูดความเชื่อผมไม่ได้บอกปลอบใจเราว่าเชื่อและพระเจ้าจะช่วยพ้นกองไฟเหมือนเพื่อนดาเนียล3คนเหมือนเปโตรก็ต้องถูกตัดหัวพ้นออกไปจากคุกได้ แต่โดยความเชื่อหลายคนก็ถูกตัดศีรษะหลายคนก็รับภัยเหล่านั้น แต่ความเชื่อก็ยังเป็นความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้าคือมอบความไว้วางใจของเราลงที่พระเจ้าเพราะอะไรครับมันไม่ได้แค่ร่างกายนี้ชีวิตเราไม่ใช่แค่ร่างกายนี้อย่ากลัวเรามีความหวัง ผ่านพ้นโลกนี้เราไปอยู่กับพระองค์ หลายคนกังวลกับโลกนี้อยากจะอยู่โลกนี้นานๆกลัวตาย กลัวปัญหาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพระเจ้าโดยความเชื่อพระเจ้าอนุญาตให้เราอยู่ต่อหรือพระองค์จะรับเราไปผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ก็ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าเราที่เชื่อในพระเจ้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทุกอย่างเป็นผลดีสำหรับเรา เรามีความหวังอย่างที่บอกนะครับไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้น กับเราโดยที่พระเจ้าไม่ทรงทราบ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของพระเจ้าแน่นอน และพระเจ้าพร้อมจะทำการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่แต่หลายครั้งเรามองการอัศจรรย์ก็คือแค่การช่วยเหลือ ในเหตุการณ์ที่เราเผชิญอยู่ แต่เราไม่รู้ว่าการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ก็คือเมื่อพระเจ้าทรงรับเราทั้งหลายเนี่ยไปอยู่กับพระองค์นั่นคืออัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่เราคนบาปได้กลับไปอยู่กับพระเจ้า มีชีวิตและอยู่ในมือของเราวันนี้รากฐานชีวิตของเรา ตั้งบนศิลาไหมครับ ศิลาแห่งพระวจนะของพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์ทบทวนพระวจนะของพระเจ้าและก็ปฏิบัติตามเราจะมั่นคง ไม่หวั่นไหวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเรามีพระวจนะของพระเจ้าเป็นรากฐาน มัทธิว21ข้อ21ผมอยากจะให้เรานำมาใช้ก็คือถ้าเรารู้ว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นฤทธิ์เดช มีอำนาจ ทำไมเราไม่เอาพระวจนะของพระเจ้ามาพูดในเวลานี้ ในสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ให้เรากล่าวพระวจนะด้วยความเชื่อถ้าเราเชื่อว่านี่คือถ้อยคำที่มีฤทธิ์อำนาจที่สามารถสยบพายุได้ก็เอาข้อคัมภีร์เหล่านี้นะครับมีหลายข้อผมยกตัวอย่างง่ายๆมัทธิว21เป็นสิ่งที่ตอกย้ำพระเยซูบอกกับสาวกเวลานั้นใช่ไหมอย่าสงสัยนะถ้าพวกท่านมีความเชื่อไม่สงสัยนะท่านจะสั่งภูเขา ลูกนี้ว่าจงลอยและเคลื่อนไปลงทะเลก็จะเป็นไปตามนั้น พระเยซูสั่งพายุว่าเงียบสิแต่ข้อนี้บอกว่าถ้าเราจะสั่งเราที่เป็นสาวกพระเยซูถ้าเราจะสั่งภูเขาภูเขาก็จะฟังเราพระเยซูไม่ได้บอกว่าพระองค์เป็นคนเดียวที่พูดได้สั่งได้ แต่พระองค์กำลังบอกว่าเราที่เป็นสาวกถ้าเราเชื่อว่าเราอยู่ในพระเจ้าและเชื่ออย่างที่พระเยซูเชื่อ ถ้อยคำที่เราพูดเนี่ยมันมีอำนาจ ไม่ใช่อำนาจของเราแต่เป็นอำนาจของพระเยซูที่อยู่ในเราเพราะฉะนั้นพระเยซูบอกว่าถ้าเราสั่งนะ ภูเขาก็จะเลื่อนไปแล้วเราน่าจะเอาข้อคัมภีร์หลายข้อที่เป็นคำตรัสของพระเจ้า แล้วมากล่าวด้วยความเชื่อพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงฤทธิ์พระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ตรัสว่าเราจะเสริมกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา เอาพระเจ้าอย่างนี้ที่พระเจ้าได้ตรัสแล้วเป็นถ้อยคำของพระเจ้าว่าพระองค์อยู่กับเราโลกอยากรู้ว่า พระองค์จะช่วยเราเอามาใช้ในสถานการณ์นี้กล่าวด้วยความเชื่อเหมือนพระเยซูบอกว่าจงสงบเงียบสิ โรคระบาดไม่สงบแต่ใจเราสงบ มันยังไม่ได้เปลี่ยนสถานการณ์เลยแต่สิ่งที่จะเปลี่ยนก็คือใจของเราจะสงบและมั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเราเราจะมีฐานอย่างมั่นคงเปิดไปดูภาพนะครับตอนนี้มีการปฏิบัติก็คืออะไรครับล้างมือนะ ล้างมือนะใช้สบู่ถูให้ดีและทุกซอกทุกอะไรนะนี่คือความรู้ความเข้าใจที่จะปกป้องตัวเราเองเพราะฉะนั้นทุกวันที่เราทำนี้นะครับเราอาจจะหาข้อคิดที่เราท่องด้วยกันเนี่ยนะพระเจ้าเป็นป้อมปราการเป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า กดสบู่ปุ๊บทรงเป็นพระเจ้าที่ข้าพระองค์ไว้วางใจฟอกถูพระองค์จะช่วยข้าพระองค์จากกับดักทั้งปวงและจากโรคติดต่อร้ายแรง พระองค์จะทรงปกป้องข้าพระองค์ด้วยปีกของพระองค์เปิดน้ำข้าจะลี้ภัยใต้ร่มปีกนั้นเช่นมือ ความสัตย์ซื่อของพระองค์เป็นโล่ และเป็นป้อมปราการของข้า ข้าพระองค์จะซุกไปใต้ปีกของพระองค์ มีพระวจนะปลอบจิตใจให้ความเชื่อมั่น เพราะนี่เป็นโอกาสที่เราจะใช้พระวจนะของพระเจ้ามาเป็นฐานของชีวิตให้มั่นคงกับพายุ พายุกำลังกระหน่ำในวันนี้ และถ้าเราไม่มีพระวจนะเป็นฐานเราก็จะหวั่นไหวกับทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้น ตัวเลขที่กำลังเพิ่มขึ้น ข่าวที่เราฟังทุกวันใช่ไหมครับมันทำให้เราหวั่นไหวเพราะฉะนั้นเราต้องพูดพระวจนะให้บุตรของเราฟังพระวจนะ เพื่อจะสร้างความเชื่อมั่น ในพระเจ้าเพื่อจะบอกว่าพระเจ้ายังเหนือกว่าสิ่งเหล่านี้แน่นอนสรุปในเหตุการณ์ครั้งนี้ทำไมพายุต้องเกิดขึ้นขณะที่พระเยซูจะเดินทางไปอีกฟากหนึ่งที่มีความต้องการเพื่อจะปลดปล่อยคนที่อยู่ใต้อำนาจของมารทำไมต้องมีพายุเกิดขึ้น อาจจะมาจากการขัดขวางของมารหรืออาจจะมาจากธรรมชาติของทะเลกาลิลีอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่คำตอบที่สำคัญนะครับ เพื่อการให้เราเรียนรู้จักพระองค์มากขึ้นในสถานการณ์อันนี้ข้อที่41ของบทที่4นี้นะครับบอกอย่างนี้ว่าพวกเขาก็เกรงกลัวยิ่งและพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครหนอ ขนาดลมและทะเลยังเชื่อฟังท่านท่านผู้นี้เป็นใคร ขนาดลม พายุยังเชื่อฟังคำตอบคืออะไรครับ คือเขาถามเป็นคำถามแต่ไม่มีคำตอบในใจแล้ว ทำไมครับ เขาได้รู้จักพระเยซูมากขึ้นในแง่ไหนทำไมลมพายุยังฟังพระองค์เลย แสดงว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์คือพระเจ้า ที่มีฤทธิ์อำนาจเหนือทุกอย่าง สดุดีบทที่46ข้อ10ย้ำกับเราวันนี้ว่าจงนิ่งเสีย ผมรู้สึกว่าวันนี้เราต้องพูดคำนี้บ่อยๆเวลาเจออะไรปุ๊บจงนิ่งเสีย และรู้เถิดว่า พระเยซู คือพระเจ้า พระองค์เป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ พระองค์เป็นที่ยกย่องท่ามกลางแผ่นดินโลก ให้เรารู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าพระองค์ควบคุมทุกอย่างได้ พระองค์มีชัยชนะพระองค์อยู่เหนือทุกสิ่งแน่นอน สิ่งสำคัญวันนี้ก็คือสงบนิ่ง อย่าตื่นตระหนก อย่ากระวนกระวายอย่าทุกข์ร้อนแต่สงบนิ่งและสิ่งที่เราจะทำ3สิ่งก็คืออธิษฐาน วิงวอนต่อพระเจ้า ให้เรายังเชื่อมั่นแม้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราพระเจ้าช่วยกู้เราหรือพระเจ้าจะรับเรา ขอบคุณพระเจ้า และให้เราใช้พระวจนะเอาพระวจนะมาเกี่ยวข้องในชีวิตของเราในวันนี้ครับเพื่อเราจะมีฐานที่มั่นคงเผชิญกับพายุร้ายในวันนี้มีเพลงเด็กๆครูเราอยากจะสอนนะเพลงพระเยซูอยู่ในเรือ เราร้องได้ไหมเพลงเด็กตั้งแต่เด็กสมัยใหม่จะร้องไม่ได้ พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัยยิ้มต่อภัย ยิ้มได้ไหมวันนี้ถ้ายิ้มไม่ได้ต้องร้องเพลงนี้เพลงเด็กๆที่บอกว่าเมื่อเรามีพระเยซูอยู่ในเรือ เราจะยิ้มต่อภัย วันนี้บางคนอาจจะรู้สึกยิ้มไม่ออก ลองไปฟังเพลงนี้นะครับแล้วก็ร้องตามแล้วก็หัดทำท่าไปด้วยเนาะเรามีความหวังแน่นอนครับนะเราจะผ่านพ้นได้พระเยซูจะนำเราผ่านพ้นได้กลับบ้านได้เราจะอยู่ในบ้านของพระเจ้าอย่างแน่นอนเพราะอยากจะหนุนใจเรานะครับในเช้าวันนี้ผ่านพระวจนะตอนนี้